สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมอสุบอนกับสบายดียามเช้าพี่น้องจ้ะแม่ต้าก็มาเลาะหาเบิ่งเฮ็ดโบดพี่น้อง มาหาแต่เมื่อก่อนพอละหาก็เป็นกระตุนกระตินก็เลยมาเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ มาเลาะมากันพี่น้องเลาะเฮ็ดบดยามสวยๆจักน้อยพี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็หากระจำควันเขาแล้วเนาะเอาควันเขาขึ้นแล้ว ก็เลย แล่นมาเบิ่งเฮ็ดบดพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยถารุ่นถาส้มนำกัน ลมกับวื้อวื้ออยู่พี่น้องลมหนาว แต่ก็หาอยู่หากินธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง บ่ซอกกับบ่มาบ่หากับบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินได้คันบ่หาก็ดิ มามาเลาะนำกันพี่น้องเลาะหาเก็บเห็ดบดเด้อ อันใดเข้ามาดูมาส้มกับผักกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ส่องแม่ต้าและก็ส่องน้องพาโศกนำหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พอซอย ค่าขนมนางแล้วก็พอมีกำลังใจสู่ต่อไปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปาดโทพี่น้องเอ้ย เห็ดบดเห็ดบดนี่ อ่อนๆเลย อืม บดอ่อนๆ พอดีสุกพอดีสุก มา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 เก็บเห็ดบดน้ำกันพี่น้อง พอดีพอดีสุกพี่น้องเลย พอดีสุกเลย ต่อเดียวไปเราไปอีกพี่น้อง มันหรือประมาณ หารุ่นหารุ่น แถวนี้แม่ต้าเคยมาเลาะ มีหรือบ่มีมันหรือบ่มันหารุ่นน้ำกัน หาเห็นก็คือว่ามันเลาะ เราเห็ดบดเราเห็ดบดพี่น้อง ตามนาเหือตามทงให้ทงนา ลมก็วื้อวื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ากล้องบ่ชัดบ่คมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ พี่น้องมาตะมาเจองัวได้ลูกพี่น้องเอ้ย เบิ่งคือสิบ่ทันได้เนาะ ต้องใส่อาหารสิเกิดอีกหลายๆพี่น้อง หรือจังใด หารุ่นเบิ่ง หรือว่ามันได้วิทย์หรือว่าหรือจังใด ตาก็สิรอรุ่นเบิ่งนำกันพี่น้อง หาเก็บเห็ด พระเจ้าเก็บเบิดก่อนแล้วแถวนี่ มาแล้วบ่มีซ้ำ อาสิเผาเอาน้องงัว หางเบิ่ง โทรบอกพ่อตา ยานพ่อตาคองนี่นะ นะ ลูกมันยังบ่หันเลยนะนะ พ่อตาว่ามันหันได้เนาะ มันหากะเลียลูกมัน เกี่ยง ก็เป็นตาสั่งแต่มาเลย ว่าเถิกหน่อยตัวนี้นะเห็ดอุลุยอยู่ สองตัวนี่ มีแต่ตัวตัดตันเลยตุ้ย นั่น เป็นตาสั่งแท้พี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวขี้หลายๆ <laughs> ตุ้ยอุลุลีพี่น้องเอ้ย หน้าหักเลย นี่ได้แม่เพิ่นกะ แม่เพิ่นกะต่ำๆเลยตุ้ย นั่นลูกเพิ่นคือส่ง ลูกเพิ่นกะตุ้ยๆคือกันนะ หน้าหักกระโดด ตุ้ยเห็ดอุยลุย พาลูกไปทางไหนล่ะ ตาก็สิเลาะเวียนอันเผาเอาน้องงัวนั่น ทางเบิ่งเด้ ยังบ่ได้อยู่นะ เอาน้องมัน ลูกมันยังบ่หัน น้องมันก็ต้องยัง เอาอันเด้บางยงบางอย่างมันยังยัง ยังหยงยังไงมันยังยัง ต้องยังค่ะนะ ลูกเพิ่นหากเลียลูกเกี่ยง ต้องใส่สิเผาเอาเลยแหละพี่น้อง ยังนั่งเผาเอาอยู่พี่น้อง ยังไม่ได้กลับเด้อ มันยังเบ่งเนี่ย ลูกมันยังบ่ทันได้หันมันเลยยังบ่ทันได้ กำลังนอนเบ่งอยู่ เผาเอาน้องงัวพี่น้องเอ้ย ทั้งที่เฮาน่ะบ่ได้กินดอก มีแต่พ่อตากับลูกกินทางเฮาก็ เป็นห่วงครอบครัวเนาะได้มาหาอยู่หากินแล้วก็เห็นแนวกินเฮาก็ต้องได้เผาเอา จักสิได้หรือบ่ได้ดอก เมื่อยเผามันก็สิเมื่อแหละพี่น้อง <laughs> เขามันนานได้อันนี้มันก็สิเที่ยงสิเพลเลย สิบโมงกว่า คิดใส่ลูกกับผัวมักก็เลยเผาเอา คันซาเจ้าของอากอย มาเมื่อนั้นก็ได้หกหนึ่งได้อันน้องหนึ่ง มาเมื่อนี้เพิ่นมาเห็นเพิ่น ลูกเพิ่นบ่หันหัน ถ้ารุ่นพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้เด็กมันเบ่ง กำลังเบ่งเนี่ย แม่ต้าก็มาหาเห็ดบด ก็บ่บ่คิดว่าสิเห็นเพิ่นได้ นี่เห็ดบดเนาะก็ เห็ดดินเนี่ย อันนี้เห็ดบดพอดีสุกพี่น้อง สิแก่ก็บ่แก่สิอ่อนก็บ่อ่อน บ่ได้กำผึด เพิ่นเอิ้นว่ากำผึดเด้ นะ กำผึด พอดีสุกแซ่บ ได้บ่หลายพี่น้อง คันสิไปไกลก็ยันงัวเพิ่นได้ลูกแล้วก็ ยันเพิ่นได้น้องเพิ่นน่ะพอดียันเพิ่นกินน้องก็เลยมากลับมาเผา พอดีสุกได้ถ้วยหนึ่ง ทาลุ้นทาลุ้น เพิ่นสิได้หรือบ่ได้ยังเบ่งอยู่ ได้สิได้อีกแล้วพี่น้อง อีกบ่นานเกินรอแล้วจ้า นี่นะ กำลังย่อนไปได้คาศอก อีกจักหน่อยหนึ่ง อีกจักหน่อยหนึ่ง ก็ได้อาหารเที่ยงแล้ว มาฝาก ครอบครัวแล้วจ้า ฝากลูกฝากผัวแล้วแต่เจ้าของน่ะบ่ได้กินดอกพี่น้อง แต่นั่นนี่แหละ หักครอบครัวก็เลย อดทนสู้เผาเอาค่ะเด้ ใกล้แล้ว ใกล้สิออกแล้วแหละ ถ้ามันเพิ่นบ่ลุกก็ได้แล้วไปจ้ะ เพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็ลุก ไล่ลงเรื่อยๆ ใกล้แล้ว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 เออก็นอนแล้วบัด เออเออนอนลง นอนลูกบานเนี่ยคือสิได้ นอนลงเบ่งอีกแล้ว สองทึกในกระหักนาสร้างขนาดเลย อ้ายเพิ่น จังหน่อยจังหน่อย รอรุ่น อีกแล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว อาหาร อาหารพอตากับลูกเกิดอีกแล้วนี่ เครื่องทงหู หนองงัวหนองงัว เผาเอาจนได้ แม่ตาบอกกินแม่ตานะเผาเอาให้ลูกให้ผัวซื่อๆดอกไป เลาะเพื่อนนับกันพี่น้อง มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง แม่ตานะเอาทุกอย่างอันนี้ขี้ซี่ ซี่เห็นมันซอใหญ่มาเนี่ย
แม่ ทงยังอันนี้
ทางปลายทางยางมันเกือบแขนหนึ่งพอได้
นี่แม่ทงยัง แม่ทงยัง ทงยัง
น้องงัว
น้อง
เออ น้องงัวกัน จนจะเต็มถง
เอาไปขายไม่ได้เลย
โอ้ มากระทัน มากระทันก็เอาพี่น้อง
เอาไปขาย
เห็นยังคว้างหนาบ่ได้ได้แนวกินแม่ตาบ่ให้ผ่านเอาเรียบ
หมากระทันมันใหญ่แล้ว
กระทันก็เอาเฮ็ดก็เอากี่ซี่ก็เอา
แม่หมากระทันมันใหญ่ละ
กี่ซี่ก็แม่ตาเห็นช่อหนึ่งเอาบ่ได้สิไปต่อยเอาใหม่
แม่มันใหญ่ละ
สิแบกมาสาวขี่รถไปต่อยเอาลูก
มันใหญ่ มันใหญ่ละ
ช่วยน้องขีดแบกมาสาวขี่รถไปต่อยเอา
แม่หมากระทันมันใหญ่ละ
แม่น ในใจพ่อตาจัดการหรอก อ่า
ไปขายเอาขาย
แม่ตาเฮ็ด
เอาไปขายเอาขาย
ป้าโท อันนี้ได้ส่วนเอาไปขายผู้ โอ้ลูกเจ้าอยากได้เงิน บ่ ฮะ ยิ้มอีกอยากได้เงิน <laughs> เอ้ยเป็นขายบ่เจ้าสิไปขายบ่ ฮะ สิไปขายกันมาบ่ ฮะไปขายแล้วหมักถั่วนะ ฮะ ขายเลย หมักถั่วนะ เบิดแล้ว เบิด โอ้ วาสนาไปขายหมักถั่วเบิดว่าซะ ได้จักพันเงิน
แล้วมามา
เหมาะ นั่นแม่มา หมักถั่วสามมัดสุเพิ่นไปขายน่ะมันก็เบิดแล้วหมักถั่วสามมัดหนึ่ง มันหมักถั่วให้ไปขาย
ทำไม ทำไมถั่วสามมัด
อืม เอาเทือนเลยพี่น้องลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ะ ฝากเบิ่งฝากส้มกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายดี สบายดีปะลุงน่ะก็ลูก น่ะ